สวัสดีค่ะ มาพบกับ jk นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ รถยนต์สวยๆ มาให้ชมอีกแล้วค่ะในวันนี้นะคะ เราก็จะพามาชมกับ Mitsubishi Lancer นะคะ รถปี ศูนย์ห้า เกียร์AUTO เปิดราคามาที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี GLX นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์ห้า แท้เกียร์AUTO นะคะ ภายในตัดกับลายไม้สวยๆค่ะ คอนโซลลายไม้แบบนี้เลยนะคะ ทุกท่านตัดมา พอสวยงามดูดีมีระดับค่ะ พร้อมกับโทนสีครีมนะคะ เรียบหรูดูแพงค่ะทุกท่าน เบาะหนังแท้จากโรงงานเลยนะคะ โทนสีครีมนะคะ แผงประตูสวยๆเดิมๆค่ะ พวงมาลัยเป็น power นะคะ แอร์เย็นค่ะ มี Airbag มี ABS และมีความประหยัดด้วยนะคะ เพราะว่าติดแก๊ส LPG หัวฉีดอย่างดีมาด้วยค่ะ คันนี้เลยนะคะ ก็สามารถไปใช้งานกันได้แบบประหยัดคุ้มค่าเลยทีเดียวค่ะ เปิดราคา แปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สวยๆ ใสๆ แบบนี้เลยค่ะ ขับขี่สบายค่ะ เอกสารชุดโอนมีให้ครบ ภาษีพรบไม่ขาดนะคะ และที่สุดยอดกว่านี้นะคะ คือทางด้านผู้ขายนะคะ มีการรับประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง เดือนค่ะ หรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะคะ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะคะ หากเจอว่าจมน้ำหรือชนหนักยินดีคืน รับซื้อคืนนะคะ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโดยตรงกับผู้ขายตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปค่ะ พิกัดดูรถใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สนใจยังไงติดต่อสายตรงเข้าไปนัดล่วงหน้าด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเอง สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ